เปิดตัวที่แรกที่สหายฟิชชิ่งโดยน้าหนวดขวดเขียวนี่แหละครับ นี่คือกบยาง DINO จากค่ายกบยางซิ่งโดยพี่บอยคนดำ เริ่มจากตัวแพ็กเกจด้านบนเป็นโลโก้ของทางค่ายกบยางซิ่ง ชื่อรุ่นว่า DINO ชัดเจน และเอกลักษณ์ของมันก็คือไดโนเสาร์นั่นเองครับ ชัดเจนมากบนแพ็กเกจรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับ ขนาดน้ำหนักรวมถึงตัวเบ็ด และราคามีโชว์ไว้แล้วบนตัวแพ็กเกจด้านหลังเป็นรายละเอียดการติดต่อ นี่คือแพ็กเกจของ DINO ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆครับ สัมผัสแรกของ DINO ตัวนี้สำหรับตัวโมนยังคงมีความเป็นเอกลักษณ์ของงานมือนั่นก็คืองาน handmade ตัวโมนตัวนี้มีการแกะด้วยมือนั่นเองครับ ยังไม่ได้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ 3D ยังคงความเอกลักษณ์ไว้ชัดเจนสีสันในสไตล์ของ monster นะครับ รูปร่างหน้าตามันคือเจ้าไดโนเสาร์นั่นเองสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับ ขนาด 6.7 เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ 13 กรัม ต้องบอกว่าตัวใหญ่พอสมควรเลยล่ะนะครับ ประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ 2O มาพร้อมกับใบสปินคู่ที่มีตราประทับว่ากบยางซิ่ง นี่คือสัมผัสแรกของ DINO จากกบยางซิ่ง เช็คสเปคเกี่ยวกับน้ำหนักของ DINO กันหน่อยนะครับ สเปคเคลมไว้ว่า 13 กรัม ชั่งได้จริงก็อยู่ในสเปคครับ ทดสอบการลอยน้ำของ DINO กันหน่อยนะครับ น้ำหนัก 13 กรัม แต่ body ใหญ่ ๆ แบบนี้ไปดูมันจะลอยน้ำได้หรือเปล่านะครับ มันลอยน้ำได้นะครับ แต่ว่ามันลอยแบบปริมๆชั่งน้ำหนักแยกองค์ประกอบกันหน่อยนะครับ ตัว body ของ DINO น้ำหนักอยู่ที่ 3.7 กรัมโดยประมาณนะครับ ต่อไปเป็นชุดห้องเครื่องตัวนี้นะครับ ใหญ่โตมโหฬารเบ็ด 2O นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 8.6 กรัมโดยประมาณนี่คือน้ำหนักชั่งแยกองค์ประกอบครับ วิเคราะห์ตัว body ของ DINO กันหน่อยนะครับ รูปร่างหน้าตามันคือ monster นี่เองนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาจากเจ้าไดโนเสาร์เลยนะครับ รูปร่างหน้าตาน่ากลัว มีขานะครับ มีแขนไดโนเสาร์นะครับ เนื้อยางออกแนวตึงๆเลยแหละนะครับ น่าจะทนทานน่าดู วัดขนาดจริงนะครับ สเปคจริงน้าหนวดวัดได้ประมาณ 5 เซนติเมตรนะครับ ความยาวแล้วก็ความกว้างลำตัวนะครับ พื้นที่การใช้งานประกอบชุดเบ็ดอยู่ที่ประมาณ 2.5 เซนติเมตรและความสูงจากท้องถึงหลังนะครับ บริเวณประกอบชุดเบ็ดพื้นที่ใช้งานนะครับ ประมาณ 2.3 เซนติเมตรนั่นเอง นี่คือลักษณะ body ของ DINO มาต่อกันที่ชุดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่คือชุดห้องเครื่องของ DINO คือเบ็ด 2O จากค่าย BKK ด้านหน้าองค์ประกอบเป็นลูกหมุนขนาดใหญ่มากๆ ต้องบอกว่าขนาดใหญ่มากๆจริงๆ คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเบอร์ 2 ด้วยนะครับ ตัวนี้คล้องที่ก้านเบ็ดเบอร์ 2O จากค่าย BKK นะครับ วัสดุเพิ่มน้ำหนักที่ตัวก้านเบ็ดเป็นตะกั่วฟิวส์พร้อมด้วยการเก็บงานด้วยท่อหดนะครับ เก็บงานมาได้เรียบร้อยดี ชุดท้ายนะครับ ใช้ตัวลวดสแตนเลสประกบที่ก้านเบ็ดนะครับ แล้วก็ต่อด้วยชุดท้ายเป็นลูกหมุนขนาดใหญ่เช่นกัน ต่อด้วย spin ring อีกหนึ่งครั้งและใบ spin คู่นะครับรอบนี้มีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจน เป็นใบทรงใบไม้แต่ปั๊มตาว่ากบยางซิ่งนั่นเองนะครับหนึ่งใบเป็นใบเคาะอีกใบหนึ่งเป็นใบตีน้ำสร้างฟอง ชุดห้องเครื่องชุดนี้อลังการงานสร้างคุณภาพแน่นปึกและนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดของกบยางรุ่นใหม่จากค่ายกบยางซิ่งนะครับตัวนี้มีชื่อว่า DINO ทบทวนสเปคอีกครั้ง ขนาดสเปค 6.7 เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ 13 กรัม ประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ 2O จากค่าย BKK มาพร้อมใบสปรินคู่แบบนี้เลยครับ เปิดตัวที่แรกที่สหายฟิชชิ่งโดยน้าหนวดขวดเขียวนี่เองครับ สนใจก็ติดต่อตามรายละเอียดที่น้าหนวดได้บอกไปบนแพ็กเกจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยละกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย